สวัสดีเจ้า เจ้าในนามของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านปางมะกล้วยนะเจ้า วันนี้ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านปางมะกล้วยก็จะมีการทำผลิตภัณฑ์โดยเป็นพืชพื้นถิ่นของหมู่บ้านเฮานะเจ้า ซึ่งมีบะแขว่นนะเจ้า วันนี้เฮาจะนำเสนอน้ำพริกบะแขว่นนะเจ้า แล้วคุกกี้บะแขว่นเจ้า แล้วผงปรุงรสเจ้า ในการทำของกลุ่มนะเจ้า ก็ชุดของน้ำพริกบะแขว่นก็คือ ขอแนะนำตั๋วนะเจ้า ข้าเจ้า แม่จันทนาชมชื่น แม่น้อยนะเจ้า อันนี้แม่ล่านะเจ้า อันนี้แม่การนะเจ้า เจ้า วันนี้เฮาก็จะมีการทำนำเสนอน้ำพริกบะแขว่นก่อนนะเจ้า เจ้า ในการปรุงรสในครั้งนี้นะเจ้า ส่วนผสมของเฮานะเจ้า ก็มีพริกแห้งนะเจ้า มีข่าแดงนะเจ้า มีหอมนะเจ้า มีกระเทียมนะเจ้า มีถั่วเน่าแผ่นนะเจ้า มีเกลือนะเจ้า มีบะแขว่นนะเจ้า ในหัวหอมแดงนะเจ้า เฮาผ่านกระบวนการ เฮาต้องเอามาหั่นซอยก่อน แล้วเอามาเจียวในน้ำมันร้อนนะเจ้า ก็จะได้หอมแดงตี้พร้อมปรุงแบบนี้นะเจ้า อันนี้คือกระเทียมนะเจ้า กระเทียมตี้เจียวแล้วนะเจ้า อันนี้ใบมะกรูดนะเจ้า เจียวแล้ว อันนี้เป็นงาขี้ม่อนนะเจ้า ส่วนผสมตี้ขาดบ่ได้นะเจ้า ก็คือถั่วเน่าแผ่นนะเจ้า ซึ่งเฮาจะเอาไปเป็นส่วนผสมปรุงรสในน้ำพริกนะเจ้า เจ้า ตี้ขาดบ่ได้แหมอย่างนึ่งนะเจ้า ก็คือบ่าแขว่นของเฮานะเจ้า เจ้า เมื่อเฮาตำละเอียดเป็นตี้เรียบร้อยนะเจ้า เฮาก็ตักออกมา พร้อมตี้จะผสมคลุกเคล้าในน้ำพริกของเฮานะเจ้า เราก็จะมาเริ่มอันปรุงรสส่วนผสมกันนะเจ้า ขั้นตอนแรกเราก็นำพริกลงก่อนนะเจ้า อันนี้เป็นพริกเม็ดพริกชี้ฟ้านะเจ้า อันนี้เป็นพริกเม็ดใหญ่นะเจ้า เราจะเอาผสมคลุกเคล้ากันไปนะเจ้า ขั้นตอนต่อไปก็คือข่านะเจ้า ข่าแดงที่เราป่นเรียบร้อยแล้วนะเจ้า แล้วก็มี นี้ถั่วเน่านะเจ้า ถั่วเน่าแผ่นนะเจ้า มีเกลือนะเจ้า นี่เป็นน้ำตาลนะเจ้า น้ำตาล หอมแดงนะเจ้า หอมแดงเจียวนะเจ้า ต่อไปจะเป็นกระเทียมเจียวนะเจ้า จะเป็นใบมะกรูดนะเจ้า ต่อไปจะเป็นมะแขว่นนะเจ้า งาขี้ม่อนนะเจ้า แล้วเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะเจ้า เจ้า แล้วเราก็ได้น้ำพริกมะแขว่นงาขี้ม่อนนะเจ้า ที่ลำลำนะเจ้า